สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม ประจำวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ โทษจำคุกครึ่งชีวิต ช่วงนี้ข่าวสารมารุมมาตุ้มกับเรื่องแตงโม ปูติน และยูเครนเสียเป็นส่วนใหญ่ โควิด สิบเก้า ถูกลืมไปชั่วขณะ คงเพราะเริ่มชาชินกับยอดผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตกันไปแล้ว ช่วงนี้จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันอยู่ที่ สองหมื่น รายต้นๆ ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ต่อวัน ดูเหมือนจะทรงๆตัว แต่อย่าเพิ่งตกใจถ้าตัวเลขพุ่งพรวดไปอีกเท่าตัว ที่จริง สบคก็บอกใบ้ในตัวเลขแล้วว่า ตัวเลขที่ไม่เป็นทางการสูงกว่าที่ประกาศเป็นทางการมาก ยกตัวอย่างวานนี้วันที่ สาม มีนาคม แพทย์หญิงสุมนีวัชรศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยง และพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ กรมควบคุมโรค ผู้ช่วยโฆษกสบค แถลงยอดการตรวจ เอ ที เค วันที่ สอง มีนาคม ตามการรายงานของกระทรวงสาธารณสุข มียอดผู้ติดเชื้อเข้าข่ายจำนวน สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย จำนวนนี้ไม่รวมในการรายงานยอดผู้ติดเชื้อใหม่ ซึ่งยืนยันผลด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ เมื่อรวมกับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันที่ สาม มีนาคม สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบแปด ราย จะเท่ากับมีผู้ติดเชื้อ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน กรมควบคุมโรคคาดการณ์หลังพบว่า ปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงขณะนี้ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น หากยังคงมาตรการต่างๆไว้ ตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจสูงถึงประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น รายในช่วงกลางเดือนเมษายน ซึ่งก็คือช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ หากไม่คงมาตรการควบคุมหรือหย่อนยาน การ์ดตกอาจทำให้ผู้ติดเชื้อพีคสุดประมาณ หนึ่งแสน คนต่อวัน แต่หากมีการเพิ่มมาตรการเข้มข้น ปฏิบัติตามการเตือนภัยระดับ สี่ อย่างเคร่งครัด จะทำให้มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คน เอาเข้าจริงประเทศไทยไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ใช้มาตรการเตือนภัยระดับ สี่ อย่างเคร่งครัดไปเรื่อยๆ จำนวนผู้ติดเชื้อไม่พุ่งพรวดอย่างแน่นอน วันนี้ถือว่าคนไทยสร้างสมดุลระหว่างโรคระบาดกับเศรษฐกิจได้ดีพอสมควร ธุรกิจเดินไปได้ การติดเชื้ออยู่ในระดับที่ระบบสาธารณสุขเอาอยู่ ยืดเยื้อไปอีก สองถึงสาม เดือน สถานการณ์น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านย่านเอเชียแล้ว ถือว่าไทยยังทำได้ดี เกาหลีใต้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้า พันสองร้อยสามสิบเจ็ด คน เวียดนาม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยเอ็ด คน ญี่ปุ่น หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม คน ฮ่องกง ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสาม คน อินโดนีเซีย สี่หมื่นเก้าร้อยยี่สิบ คน มาเลเซีย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน หลายประเทศเคยทำได้ดีกว่าไทยเยอะ เช่น เกาหลีใต้ เวียดนาม แต่วันนี้ทั้งสองประเทศการติดเชื้อกระโดดไปจุดที่ไกลกว่าไทยหลายเท่าตัว หรือกระโดดไปดูนิวซีแลนด์ น่าห่วงครับ จากประเทศที่ติดเชื้อวันละหลักสิบคน มาเป็น สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหก คน แต่อัตราการเสียชีวิตยังต่ำมากๆ เป็นความรู้ในเชิงวิชาการครับ ดอกเตอร์อนันต์จงแก้ววัฒนา นักไวรัสวิทยา ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์ และการจัดการ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ไบโอเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช อธิบายประเด็นนี้ใน เฟซบุ๊ก อนันต์ จงแก้ววัฒนา นิวซีแลนด์เป็นประเทศระดับต้นๆของโลกที่มีความสามารถในการควบคุมการแพร่กระจายของไวรัสโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นรอบแรก รอบอัลฟา หรือแม้แต่เดลต้า ก็ทำอะไรประเทศนี้ไม่ได้ จะเห็นได้ว่าจำนวนเคสการติดเชื้ออยู่ในระดับต่ำมากมาตลอด ปัจจุบันมีการฉีดวัคซีนให้กับประชากรนิวซีแลนด์ครบแล้วที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการและเปิดประเทศรับความเสี่ยงได้มากขึ้น ตัวเลขวันนี้ล่าสุดนิวซีแลนด์มีผู้ติดเชื้อสูงถึงเกือบ สองหมื่น คน และเมื่อดูกราฟแสดงผู้ติดเชื้อจะเห็นได้ชัดว่ากราฟสูงเป็นเส้นตรงเกือบ เก้าสิบ องศากับแกนนอน ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อที่ไวมากๆ เป็นการบอกเป็นนัยๆว่านอกจากโอมิครอนจะแพร่กระจายได้ไวแล้ว ภูมิคุ้มกันจากวัคซีนที่คิดว่าน่าจะช่วยให้การระบาดไม่ไปไวอย่างที่คิด คงไม่เป็นไปตามนั้น และเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ได้ภูมิมาจากวัคซีนกันเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากการแพร่กระจายของไวรัสในประชากรมีน้อย ภูมิคุ้มกันแบบไฮบริดที่คิดว่าจะสู้กับโอมิครอนได้ดี จะไม่มีมากเท่ากับหลายๆประเทศที่ผ่านการระบาดมาหลายระลอก ข้อมูลผู้ป่วยในนิวซีแลนด์น่าจะช่วยบอกได้ว่า ภูมิคุ้มกันจากวัคซีนช่วยเราได้มากขนาดไหน เพราะข้อมูลจากฮ่องกงที่โดนโอมิครอนโจมตีในขณะนี้สอดคล้องกับผู้ติดเชื้อที่มีไม่มากจากนโยบายเข้มงวดในการป้องกันโรคระบาดที่ผ่านๆมา ก็เห็นภาพการป่วยหนักและเสียชีวิตที่ไม่น้อยเช่นกัน คำถามที่ตามมาคือ ถ้าประเทศจีนที่ไม่ผ่านการระบาดระลอกใหญ่ๆมาเหมือนกัน แล้วปล่อยให้มีกราฟสูงเป็นเส้นตรงดิ่งขนาดนี้ในประชากรจำนวนมหาศาลจะเกิดอะไรขึ้น นโยบายซีโร่โควิดจะเป็นอย่างไร ให้ส่งกำลังใจให้ประเทศจีนยื้อสำเร็จครับ เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าทุกประเทศมีความเสี่ยงหมด อยู่ที่จะถึงคิวเมื่อไหร่เท่านั้น ข้อมูลพวกนี้เอาไว้เป็นความรู้ครับ เพราะวันข้างหน้าหากไทยติดเชื้อหลักแสนจะได้ไม่ตกใจ แต่เป็นการมองโควิดอย่างเข้าใจ ประเทศไหนคลีนชีทใช่ว่าจะสะอาดปราศจากโควิดตลอดไป ก็กลายเป็นว่ายิ่งปลอดโควิดยิ่งอันตราย เช่นนิวซีแลนด์ ครับ ข่าวใหญ่วันนี้ สี่ มีนาคม ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดฟังคำพิพากษาคดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทร เวลา สิบสี่นาฬิกา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดวัฒนาเมืองสุข อดีตรัฐมนตรีว่าการการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมจำเลยคนอื่นๆอีก สิบสี่ คน กรณีทุจริตเรียกรับสินบนจากบริษัทพระทิยาจำกัด ผู้รับเหมาโครงการบ้านเอื้ออาทร ผ่านบริษัทและลูกจ้างบริษัท President Trading จำกัด เป็นเงิน แปดสิบสองจุดหก ล้านบาท ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินจำคุกวัฒนาเมืองสุข จำเลยที่หนึ่ง ตามความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของประมวลกฎหมายอาญา ทั้งสิ้น สิบเอ็ด กระทง กระทงละ เก้า ปี รวม เก้าสิบเก้า ปี แต่คงจำคุกจริง ห้าสิบ ปี วัฒนาเมืองสุขยื่นอุทธรณ์ คดีนี้เป็นมหากาพย์อันยาวนาน ที่ต่อสู้กว่า สิบหก ปี ได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว วัฒนาเมืองสุขบอกว่าไม่หนีก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นตัวอย่างให้นักการเมืองยืนหยัดอย่างรับผิดชอบ ถ้าศาลพิพากษายืนก็คุก ห้าสิบ ปี หากไม่ผิดก็เป็นเครื่องการันตีความสะอาด สามารถทำงานการเมืองต่อไปอย่างมีศักดิ์ศรี อย่าให้เหมือนยิ่งลักษณ์ทักษิณ นั่นมันแค่เชื้อโรคการเมือง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ